เอาวันนี้เราจะไปเขื่อนราษีไศลนะ ไม่มีอะไรทำก็เดี๋ยวไป survey หน่อย ว่ามันเป็นยังไงตอนนี้แล้วว่าเราจะไปกินต้มปลา สดๆที่เขื่อนนะ ไปดูกัน ตอนนี้เดินทางมาถึง เลี้ยวปากทางเข้ามาแล้วนะ เลี้ยวปากทางเข้ามาที่เขื่อนแล้วนะ อันนี้เป็นถนนในเขื่อนแล้วนะจ๊ะทุกคน อันนี้เป็นถนนในเขื่อนนะ รถ สปอร์ต พี่พรมาทำอะไร นี่เป็นถนนเข้ามาในเขื่อนแล้วนะ ก็จะสดชื่นป่าไม้เยอะๆประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราตอนนี้เที่ยง 21 นาที วันอาทิตย์น่ะ วันที่ 16 พฤศจิกายน เดี๋ยวเราว่าเราจะไปกินข้าวเที่ยงที่ในเขื่อนนะไปให้เขาต้มปลาสดๆให้กินดูสิ ไปกินอย่างนี้หน่อยแปลกๆไปหน่อยเนาะกินแต่ในห้างกินแต่ในร้านหลายก็เบื่อ
อันนี้เข้ามาในเขตฝาย
มากินแบบ
อ๋อ
บ้านๆเราดู
เมื่อกี้ก็ลืมกดอัดอีกละ
เขาทำต้มปลาลาบปลา
นี่มีสะพาน ข้ามนะ
ปลาสดๆจากฝายราษีไศล นี่มาเยี่ยมฝายราษีไศลนะจะมากินต้มปลา
มาชมบรรยากาศน้ำขึ้นกำลังจะลงแล้วเนี่ย เห็นแต่ร่องคราบน้ำมันขึ้นมาแล้วก็เริ่มลงแล้วเริ่มเป็นคราบแห้งๆแล้ว
เขาก็จะได้ปลาเยอะอยู่เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันขึ้น น้ำขึ้นปลาก็จะเยอะ ทางก็จะคดเคี้ยวนิดนึงแต่ว่าก็ไม่
นี่คือถนน ด้านในที่จะไปฝายราศีไศลนะเขื่อนราศีเนี่ย
อันนี้ ขับได้สบายๆนะ
โอ้เหมาะสำหรับการมาขี่รถเล่นนะเนี่ย มาขี่เวสป้าเล่นนะ อากาศดีมาปั่นจักรยานก็น่าจะโอเคนะ วันหลังเราเอาจักรยานใส่ท้ายรถมาด้วยดีกว่า มาปั่นดูสิ น่าจะโอเค ว้าวน้ำเยอะน้ำเยอะ เยอะอยู่นู่น แต่น้ำทั้งนั้นเลย โอ้แต่นี่อยู่ในเขต เขื่อนแล้วเนี่ยเข้ามา อยู่ในเขื่อนแล้วก็ติดคำว่าฝายนะแต่จริงๆเขาเป็นเขื่อนนะ ตอนเริ่มแรกก็ว่าทำฝาย แต่ตอนนี้มันเป็นเขื่อนไปแล้วเขื่อนสิ เขื่อนราศีสไลนะใหญ่อยู่ กันน้ำได้เยอะถึงแล้วถึงแล้วประตูทางเข้าแล้ว นี่เป
ถนนข้ามเขื่อนนะ ถนนของเขื่อนนะ ขับข้ามมาเลยนะ ข้ามแม่น้ำมูลมาเลยนะ ข้ามตรงมาอีกฝั่งหนึ่งนะ อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเราไปร้านอาหารดีกว่า เราอยากกินต้มปลามูลสดๆ อร่อยๆ นี่เขามีร้านอาหารซ้ายมือ ไปทางซ้ายมีร้านอาหาร โอเค น่าจะมีปลาเยอะอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะกินร้านนี้แหละ เออ นี่ตรงนี้นี่ เออ จอดเลย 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 เออ ร้านอาหาร อ่ะ เราจะไปดูปลากันเด้อ ไปดูปลากัน คนเขาก็มาซื้อปลาไปทำกินอยู่บ้านเด้อ โอ้ย ซื้อปลา อุ้ย ปลาหยังนี่คือใหญ่แท้ ปลาปึงบ่ เฮ้ย ได้จักมื้ออะจ๊ะ มื้อคืนบ่ โอ้ย ปลาปึงใหญ่ จักโลตัวนี้ 5 โล อุ้ย ปลาปึง 5 โล อันนี้ปลาหากล้วยเนาะ ถุงละ 100 เป็นปลาทอด อันนี้ปลาหยัง เป็นตอนๆ อันนี้ปลาบึก จะซื้อ อยากซื้อเด้ อันนี้ปลาหยัง หางแดง
ปลาตีนหางแดง ปลาบักโมง
ปลาบักโมง ราคาตามป้ายเลยเนาะ เขียนไว้ ปลาพวกนี้เฮ็ดจั่งใดเอา ใส่เบ็ดบ่หรือว่า
ปลา
ว่าเพิ่นมาซื้อจักโล อยู่บ้านหนองบัว
ใส่มันลาบได้บ่ บ่ ได้ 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 เอาเลย เอาทีหลัง
แซ่บ
อร่อย 50 อร่อย
ทางนอกดีกว่า
อร่อย 50 เออ มันเหลือตัวกะเอาแยกไว้ จะเอาเมือไปเฮ็ดกิน 120 บ่ 150 ดีกว่า มันต้องใหญ่เนี่ย เออ มันเหลือก็จะเอาเมือ ตัวเอาปลาหากล้วยไปนำถุงหนึ่ง เออ เอาไปทอด มันเหลือเขาก็สิเอาเมือไปทอดต่ออยู่บ้าน
แม่จ่ายเพิ่นเด้อ
เออ 150 กับ 100 เนาะ
ค่ะ เป็น 250
เป็น 250 เออ คิดค่าเฮ็ดแม่นบ่ ตัวก็เฮ็ดคิดค่าเฮ็ดแม่นเนาะ แม่น ปลากายก็คือปลาตองนี่แหละ ภาษาลาวเรียกปลาตอง ตัวใหญ่แฮง โอ้ย จักโล จักโลตัวหนึ่ง
นี่ประมาณ 2 โลกว่า
ตัวยักษ์ ตัวยกขึ้นเบิ่งเถอะล่ะ ได้อยู่นี่เลย
จ้ะ
ใส่เบ็ดบ่
ใส่เบ็ดค่ะ
ปลาตอง ปลาตองก็คือปลากราย
เห็นแต่
คนลาวเขาเรียกปลาตอง
เขาเอาตัวหน่อยเอาไป
ตองหน่อยใส่
ตองหอม
อ๋อ อันนั้นมีจุดๆ ตองหอม
อันนี้ตองกราย
อันนี้ตอง
อันนี้ตองหอมค่ะ
ตองหอมที่เอามาลาบๆ เหนียวๆ นั่นบ่ โอ้ย อยากกินเนาะ บ่เคยกินดนละ
อันนั้นตองกราย
บ่มีคนเฮ็ดขายบ่ ปลาตอง ปลาตอง
ปลาตอง
ตัวใดก็ล่ะ ปลาตองหอม
ตัวนี้จ้ะ
ตัวนี้ ตัวนั้น ปลาตอง ตัวนั้นปลาตองกราย อันนี้ตองหอม โอ้ย เอาไปลาบเหนียวๆ ข้นๆ นี่แซ่บนี่ บ่ได้กินโดน เคยกินแต่เป็นเด็กน้อย <laughs> พวกเอาไปขูดเนื้อมัน เฮ็ดทอดมันปลากราย
หลายอย่างดีเนาะ ปลาธรรมชาติ
เอาบ่ล่ะ อยากได้หยัง เออ อยากได้ตัวใด ตัวใด อยากกินตัวใด กำลังมา
ปลาหนูก็มี
ปลาหนู ใส่ปลาหนู นี่คุณหนู ปลาหนู นี่ปลาหนู ปลาหนูนี่ก็จะมันนะ ปลาหนูนี่จะอร่อยมันมาก นึ่งปลา นึ่งขึ้นแล้วก็ตำแจ่วเนาะ นี่ปลาตัวอีหยังนี่ ปลาหยัง
นี่เป็นปลาบึกค่ะ
ปลาบึกบ่ ปลาบึกหลาย ปลาบึก
เป็นเทโพ
โอ้ เทโพ โอ้
มันไม่ได้แล้วที่บ้าน
เออ ยังบ่แล้วดอก ปลาบึกก็มี นี่คือปลาตะเพียน ปลาตะเพียนแดด นอนก็นอนอยู่นี่เลยเหรอคะ
จ้า นอนอยู่นี่
หนาวบ่กลางคืน ลมแฮง
กางเต็นท์นอน
อ๋อ กางเต็นท์มันก็สิอุ่นเนาะ โอ้ย ปลาเนื้ออ่อนยักษ์ ใหญ่แฮงมื้อนี้ ถุงนี่ 765 บาท
โอ้ ใหญ่แฮงเนาะ
เออ โอ้ย ปลาเนื้ออ่อนมันเป็นปลาสุดยอดเลย ถุงนี่ 400 มีห้าโต
ทอดแล้วก็ไปทอดขาย
เออ ทอดขายแพงแฮงเลย ถ้าปลาเนื้ออ่อนจานนึงก็ 300-400
โอ้ย นิดเดียวนี่
ทอดปลาเนื้ออ่อน นี่ก็ให้แล้วทอด อุ้ย นี่ปลาอะไรตัวยาว
ใช่ อย่างนั้นที่ขีดมัน
เจ้ นี่ตัวนี้ปลากด ตัวนี้ปลากด
ปลาคังครับ
ตัวไหนปลาคัง
นี่แหละ
ที่บอกที่เขาบอก
นี่บอกปลาคัง
ไอ้ว่าลาบปลาคัง ลาบปลาคังก็นี่บอก
อ๋อ นี่บอก อันนี้อีหยังใหญ่ๆ ยาว
ปลาขาวครับ
ปลาขาว
ก็เห็นแต่เขาเป็นลาบว่าลาบปลาคังนี่
ปลาขาว โอ้ย จะแยกออกจังไดเนาะ กันเบิดปลาคัง ปลาคัง
เอาไปโลด
อันนี้ปลาหยังนี่ บ่นี่นี่เก็ดเก็ดใหญ่ๆ ปลาหยัง ปลาตะเพียน ตะเพียนหมดเลยบ่นี่
เอาสองตัวเลย ราคา
อ๋อ นี่ปลาโจก ปลาโจก
ตัวใหญ่นะ
อันนี้ตะเพียน อันนี้ตะเพียน
ปลาตอง
ปลาตอง
เอา เจ้าสิเอา
ตองยักษ์ ตัวอีหยังอาดลาดอยู่นี่
ปลาบึก
ปลาบึก
Sorry ass DJ.
ถามแล้ว
น้องครับตัวนี้
แข็ง
You can get some.
ไปดูน้ำ ไปดูน้ำกัน โอ้ย เขาปล่อยน้ำ เขาปล่อยน้ำเป็นตาย้านเนาะ น้ำไหลแรงมากเลยนี่ ดู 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 ดุม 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 โอ้ น่ากลัวไหม น้ำไหลแรงมาก ปล่อยกี่ประตูนี่ น้ำไหลแรงมาก น้ำไหลแรงมาก ดู เสียงน้ำ โอ้ย มันวน วน วน น้ำมันไหลแรง นู่น ไหลไปนู่น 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 ไหล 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 ไหลลงไปทางนู้น น้ำเยอะมาก เขาปล่อยน้ำเด้ เพราะว่าน้ำเยอะ เขาก็ปล่อยน้ำออกมา ไหลแรงมาก น่ากลัวนะ โอ้ คนหาปลาเก่งก็เก่งเนาะ เอ้า พ่อใหญ่อันนี้ลงไปลอยน้ำ ลงไปหาปลา หาปลา อยู่ข้างล่าง ไปสอนเนาะ แม่นปลาหากล้วยเนาะ ปลาหากล้วยเนาะ อุ้ย ปลาอีหยังนั่น ปลาหากล้วยบ่ ปลาหากล้วยบ่ ปลาซิว โอ้ โอ้ย เรายืนถ่ายข้างบนเราก็เสียวแล้วนะนี่ กลัว น่ากลัว เสียวหลังวับวับ โอ้ย เห็นน้ำก็กลัว กลัวเป็นตาย้านบ่ล่ะ เสียวหลังวาบวาบอยู่พุ้น น้ำมันไหลไป มันก็วนมา เพราะว่ามันไหลแรงมากๆ มันไหลไปเหมือนกับว่ามันไหลไปแล้วนะ เนี่ย เหมือนกับว่ามันก็ตีโค้งกลับมานะ มันความรู้สึกบอกว่าอย่างนั้น ดูทางน้ำที่ละมันไหลม้วนม้วน โอ้ย ตาย้าน ไหลม้วนม้วนม้วนมา โอ้ โอ้ กุ้งฝอย กุ้งฝอยแม่น้ำมูล
ไปทอดใส่ไข่ยัง
บ่ กุ้งฝอยแม่น้ำมูลเด้นี่ โอ้ กุ้งฝอยแม่น้ำมูลมันเป็นสีดำเนาะ แปลกว่ะ มันกุ้งน้ำหนองน้ำหยังมันแบบมีขาสีขาว แต่เราว่าเอาไปคั่วแล้วมันก็สีแดง ถุงละ 60 บาท โอ้ เอาไปทอดใส่ไข่ว่าติ เป็นตาแซ่บเนาะ เดี๋ยวเฮาสิซื้ออยู่ เออ เนื้อ 60 บาทเนาะ เดี๋ยวสิมาซื้ออยู่ ซื้อกุ้งฝอยไปไว้แต่ทอดใส่ไข่คือว่า ว้าว เปิดน้ำ โอ้ย น้ำ เสียงน้ำ ดูลักษณะการไหลของน้ำ เปิดสามประตูนะ วันนี้เปิดสามประตู เขื่อนราษีไศลเปิดสามประตู น้ำไหลแรงมาก ดูดิ น่ากลัว เอ้า เบิ่งพ่อใหญ่ลาวใส่มอง ได้บ่ล่ะ บ่ได้บ่ อ๋อ สิถ่าเบิ่งปลานำลาวอยู่ โอ้ย น้ำจะแม่นไหลแฮง ตาย้านคัก แค่เฮายืนอยู่เทิงนี่เบิ่ง เฮาก็ย้าน โอ้ย เวลาไหลแฮงพะโลพะงัง ไหลแรงมากเลย พอมันไหลไปแล้วนะ มันก็ไหลลงไปนู่น ไปนู่น ไปนู่น แล้วมีความรู้สึกว่ามันเหมือนตีเข้ามาข้างๆ นะ ตีด้านข้าง มันเหมือนมันไหลโอบล้อมเข้ามาดิ มันไหลกลับเข้ามาสมมติ เป็นไร นู่นมันไหลลงไปนู่น นู่น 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 ไหลลงไปไกลๆ แต่ว่ามันเหมือนไหลโค้งอ้อมมาเนี่ยนี่ ตรงริมฝั่ง ตรงริมฝั่งไหลอ้อมโค้งเข้ามา ไปกินข้าวก่อน สั่งอาหารไว้ เขาเฮ็ดแล้วหรือยัง เราจะไปกินข้าวก่อน ให้เขาทอดปลาเนื้ออ่อน ต้มปลาเนื้ออ่อน แล้วก็เอาปลาคังมาลาบ เขาบอกว่าลาบปลาคังแซ่บ ก็เลยซื้อปลาคังมาให้เขาลาบให้กิน ปลาเนื้ออ่อนก็ซื้อมาสดๆ แล้วก็ให้เขาทำให้กิน ทอดสองตัว ต้มสองตัว เออ ยังไม่เสร็จ มากินอยู่ที่มันเลย ให้เขาทำให้ เออ ไป อันนี้จะบ่ายโมงละ เริ่มหิวละ เอ้า ยังไม่เสร็จ กินน้ำรอ หัวฟูหัวฟ่อง ก็จะลมหนาวนิดหน่อย อยู่ใกล้น้ำ ก็จะเย็นๆ หน่อยนะ เรามาเราก็เลยต้องเซฟไว้ก่อน ใส่เสื้อแขนยาว ไปดูซิมันทำแล้วหรือยัง ไปจ้องครัวดูว่าเฮ็ดแล้วละบ่กับข้าว ขอเบิ่ง ใกล้สิแล้วละบ่จ้า ไหนมาขอชมครัวหน่อย โอ้ย
44 ค่ะ
อ๋อ ผู้ใดเสียปี 44 ลูกหรือแฟน
ทั้งสองค่ะ
เสียในปีเดียวกันน่ะ
แม่นค่ะ โอ้ย แต่คนละเดือน
ผู้ใดซอยฉันเฮ็ดอยู่นี่
เฮ็ดผู้เดียว
เฮ็ดผู้เดียว
ใช่ค่ะ
โอ้ย เก่งค่ะ
คนเดียว
เรียนน้ำหมูเข้าไป ผู้ใดซอยเมี้ยนซอยเก็บซอยหยังกลางคืน
เฮ็ดเองค่ะ
บ่ย้านบ่
บ่ค่ะ
ไป
แล้วก็ล็อกประตู
บ่
ใส่ล็อกประตูทางเจ้าของไปในบ้าน
อ๋อ มา เสร็จแล้วอาหารของเรา อาหารเที่ยงของเรานะ ทอดปลา ทอดปลาหลากกล้วยกับทอดปลาเนื้ออ่อน นี่ปลาเนื้ออ่อนสดๆ เอามาทอด นี่คือปลาเนื้ออ่อนนะ
ปลาลากกล้วย
เออ อันนี้ปลาลากกล้วยตัวน้อยๆ นี่ ตัวเป็นเส้นๆ นี่คือปลาลากกล้วย อุ้ย
ครับ
โอ้ยโอ้ย อันนี้ปลาเนื้ออ่อน ตัวใหญ่ทอดใหม่ๆ มา นี่ปลาลากกล้วยนี่แซ่บๆ ทอดใหม่ๆ
เก็บเบิด
นะครับ โอ้ย เกลืออะไรกว่า แค่นี้ยังน่าแซ่บอยู่
เป็นไง
ยังไง อร่อย นี่ก็ต้มยำ ต้มปลาเนื้ออ่อน ว่าเดี๋ยวซิม แซ่บอยู่ดอก ไม่อยู่คนเดียว ผัวแล้วก็ตาย ลูกแล้วก็ตาย
ก็คือท้องระบาดเนี่ยว่าดอก
อาหารของเรานะ ต้มปลาเนื้ออ่อนสดๆ จับๆ หวานๆ
เราก็จะกินจนเบื่อนะ
เนื้อปลาแม่น เจ้าก็กินจนเบื่อแล้ว เนื้อปลาหวานๆ ต้มปลาสดๆ ต้มใหม่ๆ แซ่บ ต้มแล้วรสชาติละ ทอดปลาหักกล้วย ปลาหักกล้วย ปลาลากกล้วยนี่ เป็นวุ้นเส้นนี่กินได้ อันนี้ทอดปลาเนื้ออ่อน
เขาเป็นคนมักกินปลาเนื้ออ่อน
แล้วก็ลาบปลา ลาบปลายังก่อน ลาบปลาบึก นี่ลาบปลาบึก กินอิ่มแล้ว หมดเกลี้ยงเลย เหลือแต่ก้าง ก็ต้มปลาเนื้ออ่อนก็เกลี้ยง อร่อยอยู่ แล้วก็ลาบปลากับปลาลากกล้วยทอด กินไม่หมด เอาไปห่ออยู่ อร่อยอยู่ แต่ว่ามันเยอะ กินไม่หมด อร่อย ปลาเนื้ออ่อนนี่อร่อยมากเลย เนื้อแน่นๆ หวานๆ ต้มแบบบ้านๆ เรา ต้มยำ แต่ไม่คาวนะ เขาต้มเก่งอยู่ ไม่คาว อร่อยอยู่ กินร้อนๆ ข้าวก็ร้อนๆ น่าจะเป็นข้าวใหม่นะ ข้าวร้อนๆ อร่อยอ่ะ สังเกตดูกินหมดเลย กินเกลี้ยง แต่ปลาเนี่ยมันเยอะ ปลาลากกล้วย เราก็เลยให้ห่อนะ อ๋อ นี่ห่อกลับมาแล้ว คิดค่าบริการนะ นี่ห่อลาบ ห่อลาบกับห่อทอดปลา กินไม่หมดห่อเอา กินบ้าน ไปกินต่ออีก โอเค แล้วเราก็จะกลับกันแล้ว ฝนตกแล้วนี่ ดูบรรยากาศ ฝนตกได้ไง ฝนตก โอ้ย ฝนตกนะนี่ เออ ฝนตก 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 ตกหนาเม็ดอยู่นะ เปียกอยู่ นู่น ดีที่เราใส่เสื้อกันหนาวแขนยาวมานะเนี่ย ไม่งั้นเราก็จะหนาว เป็นคนขี้หนาวอยู่แล้วไง โอ้ย ฝนตกละออง เป็นละออง ละออง ละออง ไป กลับแล้ว กินอิ่มแล้วก็กลับ คิดเงินก่อน กลับแล้วค่ะ กลับแล้ว ฝนตกน่ะ ดูอ่ะ ฝนตกฝอยๆ แบบนี้น่ะ ฝนตกแบบดีเพรสชันน่ะ ฝอยๆ ตกแบบนี้อ่ะ หนาว
หมดหนาวฝนนะ
โอ้ ฝนหลงฤดู นี่ฝนแบบนี้มันหนาว ดูอ่ะ ขาวไปหมดเลย ขาวโพลนไปหมดเลย น้ำเยอะมากเลย ดู นู่น เขาเปิดสามประตู โอ้ย กลับแล้ว กลับแล้ว เฮ้ยยา ฝนตก ก็มืดฟ้ามัวดิน ฝนตกฝอยๆ ไง ตกเป็นแบบฝอยๆ ตกแบบนี้หนาว ไปแล้วกลับแล้วนะคะเขื่อนราษีไศล มากินข้าวเฉยๆมากินปลา สดๆต้มหวานมากอร่อยปลาเนื้ออ่อนต้มยำปลาเนื้ออ่อนหวานๆทอด แล้วก็ ปลา รากกล้วยทอด แล้วก็ลาบปลา คังสดลาบปลาคังสดๆโอ้ยอร่อยอยู่ แม่ครัวก็ทำดีอยู่ฝีมือดี จ้างเขาทำให้ซื้อปลามาสดๆให้เขาทำให้ ก็คิดค่าบริการ เรากินเสร็จแล้วก็กลับฝนตกพอดี ดูแบบเปียกหมดเลย ขนาดตกฝอยๆได้นี่เรานอนยังเปียกแฉะหมดเลยนี่ดูดิ โอ้ ตกแบบนี้ก็หนาวนะดีที่เราใส่เสื้อกันหนาวมานะเนี่ย กำลังจะออกจากเขื่อนราศีแล้วนะ ถนนที่เราเข้ามานั่นแหละ จริงๆมันก็มีทางเข้าออกได้สองทางนะ ไปทางบึงบุญก็ได้แต่ว่า ทางไม่น่าจะดีเท่าไหร่ เรามาเส้นทางหลักนี่แหละ ก็ออกไปทางนี้ ออกไปทางราศีสไลนี่แหละดีสุดแล้วถนนดีกว่า โล่งๆน้ำ อยู่บ้านฝนไม่ตกพอออกจากบ้านฝนตกเฉยเลย
อืมพาเปียกมาดีนี่
มาพร้อมกับความชุ่มฉ่ำ
เป็นพาเปียกมาดีป่านนี้
ผ้าก็น่าจะเปียกตากผ้าเอาไว้ ถนน ออกมาจากเขื่อนราศีก็จะเข้าไปในตัวอำเภอราศีสไลนะ นี่ก็ถนนกว้างถนนดีหน่อย ดูดิ วันนี้เรามาไม่รู้เป็นไร ฝนตกฝนแบบฝอยๆอ่ะแบบมี depression อ่ะ อยู่ดีๆก็ตกลงมา ตอนออกจากบ้านก็ท้องฟ้าก็โล่งดีอยู่ แดดๆก็ไม่คิดว่าฝนจะตกหรอก พอออกมานั่งไปนั่งมาฝนตกเลย เลิกงามยามดี เลิกงามยามดี ตอนนี้เวลาแค่บ่าย 2เองแต่มืดนะ มืดเหมือนจะ6 โมงเย็นเลย เพราะว่าละอองฝนปกคลุมไปทั่วเลย แค่บ่าย 2 โมง 14.02 เองนะเนี่ยตอนนี้ เวลาตอนนี้ 14.02 เป็นวันอาทิตย์ที่ 16 พย 2568 เรามากินข้าวกินปลาที่เขื่อนราษีไศล แซ่บอิ่มท้องแล้วก็กลับ แต่เผอิญว่า ฤกษ์งามยามดีฝนตกฝนมาจากไหนไม่รู้ อยู่ดีๆก็ตกมาเป็นฝอยกระจายกระจาย เป็นวงกว้าง เหมือนพายุดีเปรสชันยังไงอย่างนั้นนะ ตกแบบนี้มันหนาวนะ ตกแบบนี้อากาศมันจะหนาวเริ่มเย็นๆแล้วก็จะหนาวทีนี้ คนที่หนาวก็จะเป็นหวัดง่ายนะ นี่ถึงตัวเมืองแล้วนะ ถึงในอำเภอแล้วนะนี่ในอำเภอราศีเนี่ย โอเคนะนี่ ถึงตัวเมืองแล้วนี่ก็ โรงแรม The Green The Green โรงแรม The Green เขียวโรงแรมสีเขียว <coughs> The Green Hotel เซเว่นแรกนี่เข้ามาแล้ว นี่ก็วัดท่าโพ วัดท่าโพ ก็เดี๋ยวถึงโรงพยาบาลละ ที่ทำงานเก่าของเรา นี่คือโรงพยาบาล ที่ทำงานเก่าของเรานั่นเนี่ย ว้าวว้าว นี่อ่ะขับผ่านไป โรงพยาบาลราศีสไลด์ แล้วเราก็จะเลี้ยวขวากลับบ้านไปอุทุมพรพิสัย ตรงนี้ฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่แค่ ชื้นๆ แค่ชื้นๆก็จะตกแค่อยู่ในฝายอยู่ในเขื่อนนะ ตกแค่อยู่ในเขื่อนตกแรงหน่อย ออกมาข้างนอกก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่แค่ฝอยๆ โอเคตรงนี้สี่แยกไฟแดงนะ อ๋อรอไฟแดง นี่ไฟแดงเลยแดงแดงจริงๆแดงจริงๆเลย อุ้ย เลี้ยวขวากลับบ้าน เดี๋ยวเราก็จะข้ามสะพานแม่น้ำมูล มูลริเวอร์ <coughs> นี่คือแม่น้ำมูลนะทุกคน ตอนนี้ปักธงเขียวนะ แต่น้ำก็เยอะอยู่ น้ำเหนือยังมาไม่เยอะเท่าไหร่ กำลังทยอยมาเพราะว่าเขาปล่อยน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยามก็จะลงมาเรื่อยๆ น่าจะประมาณเกือบเดือนหนึ่งจะมาถึงบ้านเราประมาณ 2-3 อาทิตย์ อันนี้ก็เริ่มน้ำจะขึ้นอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ อ่ะ ไป เดินทางกลับบ้าน ตอนนี้ฝนไม่ค่อยตกแล้วแหละ มีแต่ละอองฝอยๆ อันเก่าอะ ถนนเปียก พอกระเด็นกระดอนใส่รถให้พอเปื้อน พอได้ออกกำลังกายล้างรถ โอ้ย เปื้อนแน่นอนอยู่แล้ว ถนนแบบนี้ แฉะๆ แบบนี้ เปื้อนแน่นอน ก็กระเด็นใส่ไง แต่มันก็ไม่ตกแล้วแหละ หยุดตกไปแล้ว อ่ะ ไป เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ